ช่วง ท่องโลกกว้างกับลุงไมตรี
จาก
ครับ
ต้มเลือดหมูเมนูเด่นแล้วยังมีอีกหลายเมนูนะอย่างเช่นนี่ผมนั่งกินอร่อยมากเลยโอ้ หมูเต๊ะเนี่ย
ต้องกินทั้งไม้ถึงอร่อย
กินทำไมนะ
ทำทีหลังใช่ไหมฮะต่อจากเลือดหมูก็มี
ครับ ก็หลังจากเลือดหมูดังแล้วลูกค้าก็
อะไรบ้าง ครับ
บอกอยากจะกินหมูสะเต๊ะ ผมก็เลยทำหมูเต๊ะขายด้วยตอนนั้นสมัยนั้นนะฮะ วันหนึ่งก็ขายเป็นหมื่นๆไม้เลย
หมื่นไม้โอ้โหเสียบไม่ทันเลยหาใครมาเสียบ
อ่า ครับ
กลางคืน ที่เขาทำหมูบดเนี่ย เขาเอาส่วนไหนมาบดที่มาขายเราเป็นก้อนๆอ่ะ
ส่วนมากก็จะเอาพวกเดี๋ยวนี้ตา
เขาเอากำไรไป เศษหมู
<coughs> มร้านทั่วไปเขาจะเอาเศษหมู
อ๋อ
อย่างลูกค้าบางคนไม่เอามันเอาแร่มันเขาก็เอามันมั่ง แล้วก็เศษหมูพวกนี้ เอามาทำหมูบด
ถ้านั้นไปซื้ออย่างนั้นมันไม่ได้เรื่องนะ
อันนั้นถ้าจะให้ดีจริงๆต้องไปเลือกเองแล้วให้เขาบดให้เขาก็
อ๋อหมายว่าเลือกหมูแล้วให้เขาบด
ครับ
เนี่ยเทคนิคการซื้อ แต่สันคอพวกนี้ราคาต่างกันหมดใช่ไหม
ต่างกันครับผมจะซื้อแพงกว่าเขา
คือหมูแต่ละตัว หมูหนึ่งตัว ทุกส่วนราคาก็ต่างกัน
ครับอย่างหมูสะโพกเนี่ยราคาตอนเนี้ย150 บาทแต่ว่าถ้าเป็นสันคอ170
โอ้เพิ่มแพงขึ้นอีกนะ
อ่า
เด็กตอนนี้เนี่ยราคาหมูแพงนะ
แพงมากครับตอนนี้แพงมาก
โอ้ใช่ใช่
ครับครับโอ้ใช่
หมูแพงแต่ข้าวเนี่ยถูกข้าวสารที่ถูกเหมือน
ไม่แต่ว่าทางนี้ก็ไม่ได้เพิ่มราคาอะไรใช่ไหม
ไม่ได้เพิ่มครับ ไม่เพิ่มไม่ลดวัตถุดิบครับขายเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ
ยังเท่าเดิมนะ
ครับ
เด็กแล้วอย่างเนี้ย ต้มเลือดเนี่ยถ้วยเท่าไหร่
60 บาทครับ
ไข่ตุ๋นอ่ะ
เรื่องเดิม
ไก่ตุ๋น50ครับ
50แล้วก็หมูเต๊ะ
หมูเต้120ครับชุด
20 ไม้
ครับมาตรฐาน
แล้วไอ้อะไรนะขาหมู
ขาหมูก็ ถ้าสั่งเป็นจานก็จานละ50 บาท
อ่า
คือแล้วแต่ขนาดจานนะ
ไม่แพง ก็ไม่แพงนะ
ครับ
เออ
ก็ เหมือนทุกอย่างอยู่ที่รสชาตินะ ทีนี้มาถึงเรื่องไข่ตุ๋น นะ วันนี้เอาหลายเรื่องเลย ไข่ตุ๋นเนี่ยนะ ผมกินแล้วมันนิ่มแต่ไม่เคยกินนี่มีหมูมา หมูสับหมูมาโรยหน้า
แครอท มีเห็ดด้วยนะจ๊ะ
มีเห็ดมีแครอท
แครอท
แล้วก็มีหมูสับมาโรยหน้า คิดได้ยังไงตรงเนี้ย เพราะเดิมเนี่ยไข่ตุ๋นมันก็คือตุ๋นขาวๆอะ
ครับ
ใส่ผัก็
ก ทีแรกเราใส่ทีแรกเราก็ไม่รู้ฮะใส่ไปใส่หมูลงไปไปตุ๋นด้วย
ครับ ครับ ครับมัน
ไข่ออกมามันก็ไม่เนียน แก้ยังไงก็ไม่หายก็เลยลองเอาไข่เปล่าๆนี่เลย
ใช่
มาตุ๋น
อืม
มาถึงออกเนียนนะ
อ๋อนิ่มกว่า
เนียนนิ่ม
แล้วเรา อย่างเรื่อง รสชาติความเค็มอะไรพวกเนี้ย เราใช้อะไรมาตวงยังไงฮะมี เป็นความลับไหมฮะตรงนี้
ไม่ฮะไม่ฮะก็เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อย
ครับ อ๋อใส่ซีอิ๊วขาวอ๋อครับผม
เพราะพวกนี้มันจะเค็มไม่ได้
ครับ
บางทีเด็กๆไม่ทานเค็ม
ครับ
อันนี้มันเหมาะสำหรับเด็กกับคนแก่ทานง่ายครับ
ใช่
อันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะขายกันวันต่อวันเนาะ
วันต่อวัน
กินกับข้าวก็อร่อยนะกินเฉยๆก็โอเค
ครับ
ก็ดีดี ก็จะเดี๋ยวไปทำกินด้วย <laughs> แต่ถึงไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยเพราะคนทำเราทำเองไง <laughs> เดี๋ยวคนทำเขาจะเสียใจ
ไม่ก็คือว่าเราทำเองยังโอเคนะถ้าเมียทำให้เนี่ยต้องอร่อยอย่างเดียวเลย
เออ ไม่ได้คนทำเขาจะเสียใจ
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำให้กินไง
แต่ตัว แต่ไม่ส่วนมากเขาก็ไปทำให้อยู่แล้ว <laughs> เพราะเราเรื่องมาก <laughs> ครับเอ้าคุณอะไรถามใครเอง
ก็เดี๋ยว
เล่า
นอกจากไอ้พวกเมนูต่างๆแล้วเนี่ยอยากให้เจ๋งเล่า ประวัติเจ๋งหน่อยว่าจะถึงวันนี้เนี่ยเห็นว่าลำบากมา
ที่ เอาเมื่อกี้เล่าไปบ้างแล้วก็เอาเรื่องส่วนตัวนิดนึง
เออ เออ
ก็
นอกจากขายหมูอะไรที่ว่า
ประวัติก็เป็น คนขายหมูในคลองบางกอกน้อยเสร็จแล้วก็
ในดั้งเดิมอะนะ
ครับ
ด้านเดิมขายหมูแล้วก็มาขายอยู่ที่ปิ่นเกล้านครชัยศรี
เออ
ลูกค้าก็ตอบรับมากมาย
อืม
จนก็มีเงินเก็บ ก็เห็นธุรกิจช่วงนั้นธุรกิจเศรษฐกิจมันบูม
เออเออ
ก็เลยไปร่วมลงทุนกับเพื่อนมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อยู่พักหนึ่ง
อยู่พักอยู่ระยะหนึ่ง ก็ ไปได้ดีครับไปได้ดี ทีนี้ไปเจอช่วง
วิกฤตเศรษฐกิจ
วิกฤตเศรษฐกิจช่วงลดค่าเงินบาท
โอ้โห
ก็ปี 40อยู่นะ
ลดค่าเงินบาท
ช่วงนั้นใครก็เจ๊ง
น้ำท่วมใหญ่
เออ
เออ
แล้วก็ รัฐบาลระงับการปล่อยกู้ เศรษฐกิจล่มหมดเลยฮะทุกวงการล่ม
ครับ
ผู้ที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี่ล่ม
เจ๊กก็โดนด้วย
ก็ โดน ก็เลยต้องกลับมาขายเลือดหมูเหมือนเดิม
กลับมาหาที่เก่า
ขายเลือดหมูเหมือนเดิม
ครับ
ก็มา ทีแรกๆก็มาขายอยู่ตรงพุทธมณฑลสายสาม
ครับ
อยู่ข้างๆวัดของหลวงตามหาบัว
อืมครับ
ครับ แล้วก็พอดีช่วงน้ำท่วม ก็เลยต้องหาที่ใหม่มาย้ายมาอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่
ครับ
มาพุทธมณฑลสายสี่ก็ลูกค้าก็ยังตามมาจนลูกค้าบางคนก็ มาแซว
ก็คือที่นี่ใช่ไหมฮะ
ลูกค้าทักมาแซวบอกว่าผมจะหนีไปไหน เพราะผมย้ายหลายที่เหลือเกิน
ไอ้ที่ย้ายเนี่ยย้ายเพราะอะไรย้ายเพราะไม่มีคนหรือว่าย้ายเพราะทำเล
ย้ายพอที่เราสมมติว่าเป็นที่เช่านะเจ้าของก็ต้องการใช้ที่ก็ต้องคืนเข้าไป
ครับ อ๋อแล้ว
แล้วมาปักหลักอยู่ที่นี่
นี่ทานโทษ ที่นี่ของเองซื้อแล้วที่อยู่ตรงเนี้ย
เอาที่เช่าฮะ
อ๋อเช่า
ที่เช่าครับ
กี่ปีแล้วตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้ประมาณเกือบ10 ปีแล้วครับ
โอ้
แล้วเขาสัญญาหลายปีใช่ไหม
มันจะ หลายปีครับเจ้าของ ดีครับ
อ๋อดี
ครับเจ้าของดี
แล้วไม่คิดจะซื้อที่ไหนมา
หมดเวลาซื้อแล้วครับอายุ70 กว่าแล้วไม่รู้ไปเอาตังค์ไหนไปซื้อ
อ๋อ
นี่ถ้าเกิดว่าคนจะมาทานเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
<laughs>
ครับ
เจ็บพออธิบายทางได้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนยังไง
ร้านเราหาง่ายครับหาไม่ยากครับถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยวิ่งมาพุทธมณฑล
ถ้ามาจากกรุงเทพ
มาพุทธมณฑลสาย 4เราจะเลี้ยวขวาไปจะไปมหิดลแต่ว่าอันนี้เราให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็เขียนว่าพุทธมณฑล
อืม
เลี้ยวมา1 กิโลเมตรอยู่ซ้ายมือเลยครับหาง่าย
มีป้ายเลยนะ
ถ้ามาไม่ถูกก็กด Google มาร้านเลือดหมูเจ๊กจุนครับครับกด Google ก็พามาถึงเลย
อืม
ทีนี้สะดวกครับโซเชียลมันช่วยได้เยอะ
Google จ่ายเงินให้ด้วยไหม
แล้วก็จอดรถที่หน้าร้านนั่งทานได้สบายครับเป็นห้องแอร์นะครับ
ได้เลย
อืมว่าไงครับ
ไม่ได้คิดค่า แอร์นะครับ
ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงเนี่ย
ก็เปิด6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นไม่มีวันหยุดครับ
ไม่มีอ๋อไม่มีวันหยุดเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วเอาเวลาไหนจ่ายเงินเนี่ย <laughs> มันเอาน่าคิดนะ
ไอ้ได้กินเลย
ว่าเคยผมเคยแนะนำพวกแม่ค้า
เออ
คนขายของไงผมบอกถ้าอยากรวยไม่ยากเขาทำไงก็ขายทุกวัน
เออ
มันไม่มีเวลาจ่ายเงิน
เพราะว่า ถ้าหยุดวันหนึ่งเนี่ยเสียหายเยอะครับ
เยอะเยอะ
ไหนจะค่าเช่าค่าลูกน้องค่าวัตถุดิบที่จะต้องทิ้งไป
เออ เออ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะไม่หยุดครับ
นอกจากหมุนเวียนกันหยุด
ลูกน้องบางคนเขาก็วันไหนเขาก็ลามีธุระก็ลาไปที 4-5 วันก็ไม่มีปัญหา
หมุนเวียน ครับ แล้วตัว เจ๊กจุนเองนี่ไม่เวลาพักผ่อนยังไงบ้างเลย
อยู่ทุกวันครับ
อ๋อแล้วไม่ไปเที่ยวพักผ่อนหาเพื่อนฝูงบ้าง
ก็มีฮะ มีไป เที่ยวไปไหว้พระทำบุญ
อืม
ก็มีลูกสาวดูแลอยู่
ครับครับ ดีทีนี้อยากจะให้เอาประสบการณ์ตัวเองอะนะ มาแนะนำคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับอะไรเนี่ย หรือเกี่ยวกับว่าเนี่ยมันมีปัญหาเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไป
ครับ
นะ เป็นยุคเหมือนกับเปลี่ยนไปเกือบทุกอย่างอะ ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้าจะคิดจะมาค้าขายจะอะไรเนี่ยควรจะเริ่มต้นยังไงทำยังไง
คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขา
ค้าอาหารก็ได้
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่อดทนเหมือนรุ่นผมนะ
ครับ
คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะแบบ เชื่อตัวเขาเอง ไปแนะนำเขาไม่ได้
ครับ
แต่ก็ผมมีไอเดียอย่างก็คือว่า
อืม
เราขยันอดทน
อืม
ทำแต่สิ่งดีๆของที่เราจะมาขายเนี่ย คัดของดีๆมาให้เขากิน
อื
กินแล้วดีเราก็ดีต่อเราถ้าเราของไม่ดีกินตัวเราก็ไม่ดีด้วย นี่คือสโลแกนครับ
อืม
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับ
ทีนี้เรื่องของถ้าสมมุติคิดจะขายอาหารนะ ควรจะขายอะไรฮะ น่าจะขายอะไรสมมติว่า นอกเหนือจากที่ของคุณเจ๊จูนขายอยู่แล้วนะนอกเหนือจากนี้
แล้วแต่ละคนถนัดนะฮะเพราะว่าอาชีพมันมีเยอะแล้วเกินเดี๋ยวนี้
อ๋อ อ๋อครับผม
จะขายหมูย่างก็ง่ายๆข้าวเหนียวหมูย่างก็ขายได้แล้วครับ หรือทำกล้วยทอดก็ทอดขายก็ไปได้
อืม อืม
มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล
แต่ละคนนะ
เอาเดี๋ยวถ้ามาขายต้มเลือดหมูเดี๋ยวจะมาเป็นคู่แข่งไหม
ก็ดีฮะก็ดีฮะจะได้ช่วยกันขายเยอะ
<laughs> คือไม่กล้าแข่ง
ๆครับ
เฮ้ย
กล้ากินอย่างเดียว
เจ๊กไม่ขายพวกแฟรนไชส์บ้างอะ
ก็อยากขายอยู่ฮะถ้าสนใจแฟรนไชส์ก็มาติดต่อได้
เออน่าสนใจนะ
ก็นี่เป็นแฟรนไชส์ก็เยอะนะ
ครับ
เออ ร้านอาหาร
แต่ ถ้าเป็นชายนี่ก็ต้องใช้ชื่อเจ๊กจุน
ถ้าใช้ชื่อ
อนุญาต
เราอนุญาตให้ใช้ชื่อได้ครับเพราะว่าเราจดลิขสิทธิ์ไว้อยู่
อ๋อเออดีนะแต่เราคงสายที่จะเริ่มต้นนอกจากจะ หมายถึงทั้งคุณหมูทั้งผมอะนะทั้งลุงเนี่ย
ครับ ครับครับ
คงสายที่จะเริ่มต้น
ครับ
นอกจากเราจะแนะนำคนรุ่นใหม่
มาทานอย่างเดียว เออใช่
หรือคนผู้ชมที่ยัง เป็นวัยรุ่นหรือคนเริ่มต้นชีวิตหรืออาจจะเปลี่ยนอาชีพเนี่ยนะ
ครับ
พอจะทำได้ครับผม
แต่ ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เป็นอะไรเลยแต่อยากจะทำอะนะ
เออ
เข้าทางแฟรนไชส์เนี่ยมันจะเร็ว
มาซื้อแฟรนไชส์เราฮะ
ดีกว่า
มันคือทางลัดเออ
ถ้าอยากขายเลือดหมูมาซื้อแฟรนไชส์เราฮะ
ในการเรียนรู้
เป็นชายนี่มัน
เราจะสอนให้ทุกอย่างเลยครับ
เออ
เราสามารถขายเองได้
ครับ ดีเป็นทางลัดดีนะ ก็
แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าระยะยาวไม่ดีเราต้องมาเรียนรู้ต้องค่อยๆไปแล้วก็เรียนไป
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นชายดีที่สุดเราเริ่มต้นยาก
เออ ยาก
อันนี้เริ่มไม่ต้องเริ่มต้นเลยฮะเอาไปขายได้เลย
นะ ใช่ ก็เดี๋ยวก็พวกเซเว่นเนี่ยเขาก็เป็นแฟรนไชส์มานะเขาก็ซื้อมาเดี๋ยวนี้เขารวยเท่าไหร่
ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
นะหรือว่าไอ้อะไรไอ้
ครับ อ่า
กาแฟนะโอ้โห
ไม่บางคนมันอยากจะได้
กำไรไม่รู้เท่าไหร่
ของตัวเองไงอาจารย์อ่า
ถ้าซื้อแฟรนไชส์ไปก็เป็นตัวเขาเองเลยฮะเป็นตัวเขาเองเลย
แต่เริ่มต้นยาก ถ้าเขาอดทนถึงอย่างนั้นได้ก็โอเคแต่ว่ามันเริ่มต้นยากเนี่ย
ครับ
โอ้ถ้าเริ่มต้นนี่ไม่มีคนรู้จักนี่ขายยากครับ
ยาก โอ้ยาก
กว่าจะทำตลาดกว่าจะ
ยากยากเชื่อดิเชื่อดิ
เพราะว่าชื่อ
ทำนู่น
ครับ
เสียงเราผมสร้างมาก็หลายสิบปีนี่
ใช่ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาขายกาแฟก็เจ๊งอ่ะ เสร็จแล้วตอนหลังตัดสินใจ เข้าไปซื้อไม่ต้องบอกยี่ห้อละ
ครับ
ขอเป็นขายปุ๊บปรากฏเดี๋ยวนี้สบายเลย
อ่า
ขายดีเลยเพราะว่ามันคนรู้จักไง
อ่า พอรู้จักนะครับ
ใช่
คนมาถึงก็กิน
เออ
ก่อนจะเขากิน
เพราะว่า แต่ละเจ้าเขาชื่อเสียงก็ทำมาไม่ใช่ว่าปีสองปีเป็น 10 ปีทั้งนั้น
ใช่ ตอนแรกเปิดร้านขายกาแฟ ไม่คือคนน้อย
ไม่มี
แต่พอมีคนเยอะ
ใช่
เอ๊ะแปลกนะ ไม่ใช่แปลกอะมันคงเป็นธรรมชาติของครับ
คือแบรนด์มีความสำคัญ
สำคัญครับ
ชื่อเสียงแบรนด์
ครับ
ต้นตำรับ
ใช่
ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะ
ใช่ ใช่ คืออย่าง
สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ยังต้องการเรียนรับ
พวกอาหารเครื่องดื่ม ผมเคยเขียนบทความลงหนังสือฉบับหนึ่งอะนะ
ครับ
ว่า <coughs> ถ้าบริหารเก่งทำอะไรเก่งๆเนี่ยนะ ขายน้ำหวานก็สามารถมีเงินเป็นแสนแสนล้านได้เช่นพวก โค้กโคล่าอะไรออกชื่อเลยก็ได้นะเห็นไหม แค่ขายน้ำหวานนะ ทอดไก่ขายโอ้มันโอ้โหไปทั่วโลกเลย
ขอให้มีความมานะอดทนอย่างเดียว
อย่างเคนตักกี้อย่างเงี้ย จริงๆก็คือทอดไก่ขายธรรมดาแต่เขาสามารถเป็นมหาเศรษฐีอ่ะใช่ไหม มันอยู่ที่การทำการบริหาร ทำไมถึงไม่ทำแฟรนไชส์
เออ
ครับ
นะเพราะว่า ร้านที่เขามีของอร่อยก็จะทำนะแม้แต่บะหมี่แม้แต่อะไรเนี่ยทำไมไม่ทำหรือคิดจะทำไหนพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะ
อืมใช่ อ่า
ครับคิดจะทำอยู่ครับแต่ก็อยากเพราะว่าอายุเยอะแล้วทำไม่ไหวแล้ว
ครับ
แล้วลูกเต้าก็ไม่รู้จะเอาหรือเปล่าก็อยากจะถ้าอยากจะซื้อแฟรนไชส์ไปใช้ทางร้านยินดีนะฮะติดต่อมาได้เลยครับ ถ้า
ครับ
ท่านผู้ชมถ้าได้ชมรายการนี้อยู่นะครับ ถ้า สนใจจะมาทานร้านเลือดหมูเช็คสุดเนี่ยก็มาง่ายนะฮะมาไม่ยากครับ มา จาก ในถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีเนี่ยวิ่งมาถึงพุทธมณฑลเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็เรียกพุทธมณฑลสาย 4ร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยครับประมาณ1 กิโลนะฮะ
ครับ
หรือถ้ามาไม่ถูกก็ มาทาง Google ก็ได้ครับหรือจะสั่งไลน์แมนก็ได้ฮะทางร้านเรามีบริการครับ
แสดงว่า ใครที่ซื้อแฟรนไชส์เนี่ยก็ต้องมาเรียนก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องเรียนครับผมไปสอนถึงที่เลยครับ
ไปสอนถึงที่เลยอ๋อดีจังเลยแล้วคิดยังไงไอ้ค่าแฟรนไชส์เนี่ย
ไปสอนหนึ่งที่เลยโอ้ยดีจัง
ต่อเดือนต่อปีหรือซื้อขาดไปเลย
ก็ซื้อขาดไปเลยฮะ
ครับ
ร้านละ50,000 บาท
อืม
รายล้านละ50,000 บาท
ครับ
ก็ไม่แพงนะไม่แพงเลย
แล้วมีปกติถ้าแฟรนไชส์เนี่ยเขามีพวก บิว ทำร้านทำอะไรตามคอนเซ็ปต์หรือเปล่าหรือไง
ร้านนี้ก็คือ
หรือแล้วแต่
ผู้ซื้อนี่ทำร้านเองอะไรเองทั้งหมดครับเพียงแต่ว่าเราไปสอนให้เป็น เราก็ให้สูตรไป
อืม
แล้วก็ใช้ชื่อร้านเราแค่นั้น
เด็กกดนะอ๋อ
จะให้สูตรให้อะไรไปแต่ว่าเราไม่ได้ส่งใช่ไหม
ไม่ได้ส่งครับ
อ๋อไม่ได้ส่งน้ำจิ้มไม่ได้ส่ง
คุณไป
ทำเลยใช่ไหม
น้ำจิ้มก็จะสอนให้ทำนะแล้วคุณเป็นเจ้าของร้านเองเลยครับ
เราทำเองเลย
ครับ
อ๋อไม่ต้องรอว่าต้องไปส่งอ๋อ
ไม่ต้องรอครับ พอเมื่อไหร่คุณขายได้เมื่อนั้นเลย
อืม
ได้ดีนะดีเออดี
ก็ดีนะ คือสอนให้ครบหมด
เออ
คือ50,000เนี่ย
เออ
สอนให้ครบหมด
โอ้โหถูกมาก
แล้วให้ใช้ชื่อด้วยว่าร้านแฟรนไชส์ของเจ๊กตุ่นต้มเลือดหมูเนี่ยคือเรานอกจากสอนสูตรแล้วเนี่ยความคิดผมน่าจะ ปีละครั้งไอ้พวกไอ้รายแฟรนไชส์มาเจอกันเพื่อมา up สูตร up อะไรพวกเนี้ย
อืม
อันนั้นก็เป็นว่า
เออ เออ
ผมวางแผนก็คือเนี่ยผมขายทีละอย่าง
เออ
อืม
ผมขายทีละอย่าง
ครับ
สูตรหนึ่งก็คือต้มเลือดหมูอย่างเดียว50,000
ครับ
เออ
ถ้าคุณยาหมูแตะ
อีก 50,000
ก็อีก 50,000คุณจะเอาไข่ตุ๋นก็อีก50,000
เอ่อ อ๋อคือเป็นรายเมนู
เราไม่ ไปรายเมนูว่าไม่ได้ขายหมดทุกอย่างนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช่ขายทุกอย่างมันถูกไป
อ่าอ่าอ่า
ก็อย่างติ่มซำที่ว่านะมันก็มีไม่กี่อย่างอะนะ
ติดตามไปเยอะเลยนะถูกเยอะเป็นร้อยอย่างนะเป็น
อ๋อ อ๋อเป็นรอยอย่างอ๋อแต่เขาคิดแสนนึง
อ่า
แสน
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าแบบอย่างเนี้ย มันก็ มันไม่ใช่เรียกว่าแฟรนไชส์นะ มันเรียกว่าขายเมนู
อ๋อเรียกขายสูตรขายสูตรเฮ้ยแต่ว่าถ้าใช้ชื่อเราเนี่ย
เพียงแต่ว่าต้องใช้ชื่อเรา ขายสูตร แต่ว่า จะ
ไม่เรา
ต้องเป็นใจ
ต้องเป็นไชส์ใช่ไหม
ที่เราลงต้มเลือดหมูอย่างเดียวก็คืออย่างเดียว
ถ้าประเภทที่เขาไม่เอาชื่อแต่มาเอาวิชาคิดยังไง
ครับ
เออสมมติว่าผมเนี่ยอยากจะขายเนี่ย เลือดหมูแต่ผมไม่ใช้เจ๊กหยุ่นผมจะใช้ชื่อไมตรีอะไรเงี้ย
เออเออ
หมูไมตรีอะไรเงี้ยนะ
ก็คุณก็ไปซื้อตลาดแล้วไปขายเองเลย
เออขายเองหมดแต่ว่ามาเรียนรู้ไง
ขายเอง ไม่เรียนไม่สอน
ที่ เอาอย่างนี้ไม่สอนนะ
ไม่สอน
อ๋อ
ก็คือว่าต้องใช้ชื่อเราด้วยถ้าเรียน
ใช้ชื่อเอา
ครับนี่เป็นเรื่องราวดีๆของร้านอาหาร เจ๊กจุนที่มีเมนูเด็ดต้มเลือดหมูจิ
เดิมแท้อะไร เดิมแท้อะไร
แต่จริง
งจูชายและอีกหลายเมนูนะครับ
ผมแท้ลิม
ของแซ่ลิ้ม
ของคุณ
ครับผมลิมปีชาติ
กิติพัฒน์เจนวิจักรหรืออาเจ
ผมชื่อไมตรีลิมปีชาติ
กจุนนะครับก็วันนี้
ผมอยู่เดเนียวมา
ให้เด็กฝากอะไร
แนะนำร้านอีกทีก็ได้
ก็ ถ้าท่านผู้ชมถ้าได้ชมรายการนี้อยู่นะครับ ถ้า สนใจจะมาทานร้านเลือดหมูเจ๊กจุนก็มาง่ายนะฮะมาไม่ยากครับ มา จาก ถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีเนี่ยวิ่งมาถึงพุทธมณฑลเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็เรียกพุทธมณฑล ร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยครับประมาณ1 กิโลนะฮะ
ครับ
หรือถ้ามาไม่ถูกก็ มาทาง Google ก็ได้ครับหรือจะสั่งไลน์แมนก็ได้ฮะทางร้านเรามีบริการครับ
เพื่อว่าจะมาพบคนที่เรา รู้จักทางตัวหนังสือและทางการเกษตรก็อยากมาพบ
พบกันทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเต็มทางสถานีวิทยุมก.คลื่น AM 1107 เชื่อมเครือข่าย 4 ภูมิภาค หรือรับชมผ่านทาง Facebook Live สถานีวิทยุมก.และติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube KU Radio Thailand นะครับ